ไม่เสียมัน สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่วง Filter Gaming ทำเจฟรีไฟ
วันนี้ครับ Free Fire กิจกรรมฉลอง 4 ปีนะครับ Top Up 4 ปี เติมปั๊บรับไอเทมนะครับ skin แพนด้าและกระเป๋าเรารออยู่ครับ แค่เติม 99 เพชร และ 199 เพชรนะครับ รับไปเลย อย่างสวยเลยนะครับ กระเป๋ากีตาร์สีชมพู กับ skin แพนด้าสีชมพูนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาถึงวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับ
นี่นะครับ
เข้าไปดูกันเลยครับ นี่ครับเติมมาเรียบร้อยนะครับ 99 เพชร รับ skin แพนด้า
นะ
รับไปเลย
ทันที แล้วก็
แล้วก็ กระเป๋าครับ
กระเป๋าเท่มากเลยนะ
โอเค นี่กระเป๋ามันมี เลเวล1ประมาณนี้นะครับ นี่เลเวล1เลเวล 2เลเวล3นี่เป็นลูกกีตาร์อย่างสวยนะครับไปดูให้ดูรูปใหญ่
L3
สวยนะสวยนะ
ครับ
นี่ แล้วก็วันนี้มีหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ในตู้ Lucky Royal หรือว่าดูที่ร้านค้าก็ได้นะครับ ในตู้ Diamond Royal นะครับเป็นชุดคนป่านะครับ
แล้ว
ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาถึง 8 กันยายนนี้นะครับ
ใช่แล้วซึ่งการเป็นของเท่มากเลยนะ
ใช้ตั๋วได้นะครับ ใช้ตั๋วได้ ไปดูรางวัลมีอะไรบ้าง
ใหญ่สุดก็เป็นชุด
ชุดคนป่า
ซึ่งผมอยากได้นี้วันแรกทุนมาก
แล้วก็มีคริสตัลนะครับ
แล้วก็มีเสกเต้าไปแล้วคริสตัลแล้วก็มี วันนี้ผมมีแล้ว
แว่น
แล้วก็แอร์บอร์ด แล้วก็มี แว่น
แว่น
งงก็มีกาแว่นนี้ผมมีแล้วหมวกนี้ผมมีแล้ว แล้วก็
หน้ากาก
หน้ากากก็มีแล้วรองเท้านี้ยังไม่มีนะ แล้วก็รองเท้านี้มีแล้วนะแล้วก็มีแบบผมแบบสายใหม่ด้วยนะ
ลัคกี้ที่0นะครับ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูกันเลยใน129 ใบพอไหม
ไม่รู้เหมือนกันพอไม่พอขอกดก่อน เราจะเก่าได้มีทองหนึ่ง โอ้โห ได้เสียคริสตัลไหมครับ
หนึ่งครั้ง ไป ครั้งที่สอง
ฟิลเตอร์จะรับของไปเรื่อยๆนะ ทอครั้งนี้อาจจะอมไม่ออกก็ได้
โอเคอย่าลืมรับของฝ่ามือนะครับรับของฝ่ามือด้วย
เรารับไม่ได้ครั้งต่อไปอีก
ครั้งที่3
โอ้โหไม่มีทองแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีทองเรากดข้ามเลยไงมันก็ไม่ได้
ลืมน้ำของฝ่ามือนะครับครั้งที่4
ข้ามแล้ว รุนแรง
ได้ไหมได้ไหม
แรงล้วงแรงล้วง คุณรองเท้าวันนี้ทำไมมันออกง่ายจัง
5
นะนะ โอ้โหทำไมมันแดงหลวงมันแดงหลวงมันแดงหลวง7ไอ้หรือ6
6
6
ได้ไหมครับ ไม่ได้
ใช่ไหมเออผมน่าได้เพราะว่าแดงหลวง
โอ้ยท่าเต้นมานะครับท่าซ้ำ7นะครับครั้งที่7แล้ว
เฮ้ยลัคกี้66นะ
ออกยากเหมือนกันนะนี่
ได้ท่าทางซ้ำเหรอครับ
ไม่มาครับ
โอ้ย77แล้วตัวตายแล้วเนี่ย
ครั้งที่8
7แล้วจะอุ้ยมีทองมีทอง มีทองนี่โอกาสได้ก็เยอะนะ เฮ้ย
มาแล้ว
อ่ะ
แอร์บอร์ดนะครับ
เอามาแล้วเอ้ยแอร์บวช2อัน
ครั้งที่9ครับ
มันไม่ได้คริสตัลเลยเหรออย่างน้อยได้ชูการ์คริสตัลมั้งนะ
ไม่ได้นะครับ
99แล้ว
ครั้งที่10
อุ้ยมีทองอยู่ แอร์บอร์ดอันเดอร์ป่าเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้โหไอ้เต้นเลยเนี่ยตานเลยเนี่ย
หมดแล้วนะมีแค่30ตัว
11ครับ
แต่โอ้โหไม่ได้เลย มา12
12
13
3
แล้วต่อไปก็14
ไม่มาครับ13ยังไม่มา
มา2ครั้งชุบ อันนี้โอ้โหไม่มา149 5แล้ว
ก็เหลืออีกใช้เพชรอีก5ครั้งนะครับครั้งละ60ไป ได้เศษคิตตันมา
ได้แล้ว นี่นะครับทุกคน
ก็ได้มาเรียบร้อยครับชุดหายากนะครับ ชุดคนป่า โอเครับไปเลยครับ
ป้าเหมาตู้นี่
ก็ลัคกี้โอ้ตันพอดีนะครับได้ลัคกี้ตันพอดี <laughs> ชุดคนป่ามี6ชิ้น
ใช่แล้ว
มีทรงผม
ทรงผมเหมือนงูนะตอนนี้หนักนอนข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนงูเลย
อันนี้มันมัดเปียครับมัดเปียสีแดง
แล้วชิ้นต่อไปก็เป็นหนวดนะ
หมวกสีดำ
แล้วต่อไปก็เป็นการแต่งหน้าการแต่งหน้าที่ผมว่าบอกเลยครับโคตรเท่
การแต่งหน้า สีแดงๆครับสไตล์คนป่า
แล้วก็
แล้วก็เสื้อครับ
ซึ่งมันมีตรงคอฟ้าตรงเอวมันเหมือนกรอบฟ้า
มีพลัง ตรงไหล่ครับไม่ใช่เอว
ต่อไปก็เป็นกางเกงกางเกงก็จะมีเหมือนผู้หญิงนะเพราะมันมีกระโปรงนะแล้วก็รองเท้า
ก็ประมาณนี้นะครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราไปลงแรงกันโชว์ของหน่อยครับ
นี่ครับกระเป๋ากีตาร์สีแดงเลย
กับชุดใหม่ครับชุดคนป่า
แล้ว ป่างานจุ๊บอันนี้ต้องน่าจะเห็นชัด นะครับทุกคนเรียกกับกีตาร์ มากับชุดป่านะชุดป่าที่ชุดตรงชุดมันจะเหมือนกับฟ้าตรงน่ะตรงนั้นน่ะ เอวนะ ชืบ มีศัตรูหนึ่งตัวใช่ไหมโอเคนะ โอ้ยทำไมหาไปไม่เจอ นี่มีศัตรู โอ้ยไม่เสียงมัน โอ้ยก็หมด ตัวนึงใช่ไหม โอ้ไปกระสุนหมดก่อน ไปหาปืนก่อน มีปืนไหมมีปืนไหมโอเคมี ไหนตัวเมื่อกี้อยู่ไหนแป๊บผมขอเปลี่ยนปืนเล่นก่อนเมื่อกี้มันโคตรเสียงดังเลยยิงสี่ตัวพร้อมกัน นี่นะครับทุกคนชุดนะป่านะ
ชุดคนป่า
ชุดคนป่านะทุกคน นี่นะครับนี่ครับเสื้อมีกระสุนปืนแล้วก็มี
กล้ามฟ้าเหมือนกล้ามฟ้า
ใช่แล้วเหมือนก้ามฟ้าครับแล้วก็มีหัวเป็นแบบเหมือนเป็นหัวจุกนะครับแต่มันจะเหมือนงูมากเลยตรงนี้ดูมันเหมือนหัวงูมากว่ะ
แล้วก็กระเป๋า
แล้วก็กระเป๋ากีตาร์แล้วก็ผมแล้วก็เครื่องแต่งหน้านะทุกคน กระโปรงแล้วก็รองเท้ารองเท้าเป็นรองเท้าบูททั่วไปนะ โอ๊ย เห็น ปัก เฮ้ยตรงนี้มีศัตรูอีกเหรอ อยู่ใครอ่ะอ๋อมันมีตัวอีกใช่เหรอ นึกว่าไม่เห็นข้างหน้าเราบอดหรือคนไม่รู้แต่มันยิงอย่างรัวเลยเอา เหนื่อยละ เดี๋ยวคะ แตกไว้ ว่าหลังก็มี เอาตัวหลังก่อนก็ได้ครับทุกคน ด้านล่างก็มี ด้านล่างหาย ทุกคนด้านล่างหาทุกคน เฮ้ย บอก โอ้โหเสียงกระสุนทำไมมาแบบไม่เคาะประตูไม่บอกกันเลยแล้ว บอกกันด้วยนะที่โน เข้าใจไหม แบบไม่กลัวเลโซนแล้วมั่งหรือไง เนี่ยบอส ปาก มาแล้ว เอาหลัง ครับหัวแตกเอ้ย หาลูกออกลูกก็คนนั้นนี่ หัวแตกไปเปลี่ยนหมวกนะ
อ้าว30 คิวแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไปเปลี่ยนหมวกอีกคนนึงไปเปลี่ยนหมวกนะ เฮ้ยนี่ไงอันนั้นคนอันนั้นคนอันนั้นไก่ มีไก่ก็หัวแตกปะไปเปลี่ยนหมวกนะ เปลี่ยนหมวกไปเปลี่ยนหมวกเฮ้ยนี่ไง นี่ไปเปลี่ยนหัวนะหัวแตก ไอ้คนนี่เอาตายเหรอ เอา หัวแตกไปเปลี่ยนหมวกนะ เฮ้ยบนนั้นก็มี เพียบนะทุกคน แตกไป โอ้ย โอ้โหเหลือ2คนสุดท้ายเอ้ยจะ40 คิวจริงเหรอครับทุกคนดูคิวดิ โอ้โห40 คิวจริงๆครับทุกคน มาดูนี่ครับ40 คิวได้เลยเท่าไหร่ยิงไปเยอะขนาดนี้แล้วมันต้องแบบมีคิวเยอะหน่อย Damage 6,040 คิวนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับ
ชุดคนป่า
แล้วก็กระเป๋ากีตาร์
top up กระเป๋ากีตาร์นะครับกระเป๋ากีตาร์นี่เท่สุดนะ สวยดีครับ
มันเหมือนกับกระเป๋ากีตาร์นั่นเลยเอ้ยมันเหมือนกับอันนั้นแหละที่มันกระบองกับมีดอะอันนั้นอะที่มันเป็นกีตาร์
อันนั้นมันเป็นมีด อันนี้เป็นกระเป๋าไง
ใช่แล้วมันคนละอย่างกันแต่ว่ามันก็เหมือนกันเพราะมันเป็นกีตาร์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ